แล้วผู้ชายคนนี้ ก็เป็น พ่อของเด็กในท้องหนู
ปล่อยซ้ำ พี่หยอง ฆ่ามัน
คุณออกไปก่อน
ไม่นะฉันจะอยู่กับคุณ ไม่ จะมีประโยชน์อะไรถ้าคุณตาย จะตายพร้อมกัน คุณพ่ออาจจะฆ่าเราได้ แต่สิ่งที่ท่านทำลายไม่ได้ คือความรักของเรา
ผมรักคุณ
ฉันก็รักคุณค่ะ
ไอ้ต่อ จะฆ่ามึง จะยิงมึงทีละนัดทีละนัด เหมือนกับที่กูยิงพ่อมึง มึงอยากรู้ใช่ไหม ว่าพ่อมึงตายยังไง กูยิงแขนมัน กูยิงขามัน กูยิงตัวมันทีละนัดทีละนัด ให้มันตายอย่างช้าๆ มึงก็เห็นสภาพพ่อมึงดีแล้วนี่ ตามันยังลุกโพลงอยู่เลย มันยังไม่อยากตายเว้ย และทีนี้ ก็ถึงคิวมึง กูจะยิงมึงทีละนัดทีละนัดเหมือนอย่างที่กูยิงพ่อมึง มึงเชื่อเหรอ ว่าหลังจากที่มึงตายแล้วอะ น้องหนูก็จะตายตามมึงไปด้วย ฮะ ไอ้นี่
ไอ้ยัง มึงหยุดนะ ยี่หนูเป็นลูกกู
เฮ้ย
มึงถอยไป
เฮ้ย มันรักดี มันเห็นศัตรูดีกว่าพวกเราอ่ะ มึงเนี่ยถอยไปแก
หยอง ปล่อยยี่หนูนะ แล้วมึงถอยไป ไม่งั้น กูจะยิงกระโหลกมึงเอง
ปล่อยคุณทวินวิกานะ นี่แค้นครั้งเนี้ย ไม่เกี่ยวกับคุณทวินวิกา อย่ารังแกผู้หญิง ให้คนอื่นรู้ว่านายพยอง จะทำยังไงกับผู้หญิงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นลูก หรือเมียของนายเหมือง
ไป
ยุคป่าเถื่อนนั้นมันหมดแล้วนะพี่พยอง พี่พยองมองดูพวกเราทุกคนสิคะ คุณพ่อก็ต้องเจ็บปวดกับการสูญเสีย แล้วคนอื่นล่ะ เขาก็เจ็บปวด ที่ต้องสูญเสียแล้วก็ถูกกดขี่เหมือนกันน่ะ
ไอ้หยอง มึงถอยไป ไปกูจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวกูเอง ถอยไป
ปล่อย
ก็ได้ พวกมึงใจ กูจะกลับมาอีก เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆหรอก
มึงอย่าให้กูเห็นนะ ไม่งั้น มึงตาย
แต่หนูจะไปกับเขาค่ะพ่อ
แกจะไปไหนไม่ได้นะ อย่าลืมสิ แกเป็นลูกฉันนะ
เราจะไปด้วยกัน ผมไม่มีวันทิ้งลูก ทิ้งเมียของผมไว้ที่นี่ ผมมาทวงสิทธิ์ในที่ดินผืนนั้น เพราะมันเป็นของผม
จะไปกับคุณค่ะ
แก
พ่อคุณพ่อ
ในเมืองครับ
คุณพ่อ คุณพ่อเป็นอะไรคะคุณพ่อ
ในเมืองอย่าเป็นไรนะครับ
คุณพ่อ
ช่วย
คุณพ่ออย่าเป็นอะไรนะคะ
ในเมืองครับ
คุณพ่อ ไม่นะ คุณพ่อพูดกับหนูสิคะ คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่ออย่าเป็นอะไรนะคะ คุณพ่อ คุณพ่ออย่าเป็นอะไรนะคะคุณพ่ออย่าทิ้งหนูไปนะ
เดี๋ยวรอข้างนอกนะคะ
คุณพ่อ
จะรู้ รักสะกดด้วยใจไม่ใช่ด้วยมือเท่านั้น รัก
คุณวิกา คุณไปพักเถอะนะ คุณไม่นอนทั้งคืนเลยอะ
ไม่นึกเลยว่า ว่ามันจะเกิดเรื่องร้ายแรงแบบนี้
นี่ ทำไงได้ล่ะ เรื่องมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะ เราทำดีที่สุดแล้วนะ
คุณพ่อต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนี้อีกนานแค่ไหน
หมอบอกว่า ต้องพักฟื้นอีกนาน มันเกี่ยวกับระบบหัวใจ ถึงได้เกิดอาการช็อกไง
แล้วคุณพ่อจะพิการไหม
เฮ้ย จริงเหรอวะไอ้เถิน
จริงสิครับ ผมเข้าไปสืบเรื่องในเหมืองมานะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับโกลาหลกันหมด เครื่องจักรถึงได้หยุดทำงานนะครับ และดูอาการของในเหมืองนะครับท่าทางจะหนักนะครับ
ดี เดี๋ยวกูจะใช้จังหวะนี้นะ กบฏแล้วก็ยึดเหมือง กูจะใช้เหมืองนี่แหละ ต่อรองไก่ต่อกับน้องหนู เมืองนี้มันกำลังจะล่ม นายเหมืองเนี่ยป่วยหนัก เป็นตายเท่ากัน ลูกสาวนายเหมืองที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะ ไม่เคยบริหารงานเรื่องเหมืองมาก่อน บริหารงานไม่เป็น
ได้
เพราะฉะนั้น เหมืองนี้มันกำลังจะเจ๊ง แล้วพวกเราจะทำยังไง พวกเรานี่แหละจะต้องตกงาน แล้วก็ไม่มีจะกิน ใครที่ต้องการเจ้าของเหมืองคนใหม่ ที่ไม่ใช่น้องหนู คนคนนั้นเนี่ยนะ จะได้รับสิทธิพิเศษ มีที่พักที่สบาย มีค่าแรงที่ยุติธรรม แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ให้พวกแกด้วย นายเหมืองเนี่ย ไม่เคยแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้พวกแกเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เราต้องการคนที่กล้า กล้าที่จะปฏิวัติ และคนที่กล้าที่จะปฏิวัติเท่านั้นแหละ ที่จะได้รับค่าตอบแทนที่งดงาม
คิดดูให้ดีนะเว้ย มีเปอร์เซ็นต์แบ่งให้นะเว้ยไอ้ กล้ากันหน่อยเว้ย ฮะ กล้าก็ได้นะเว้ยไม่กล้าก็อด
นายหยองน่ะมันได้คนงานไปหลายคน เห็นมันบอกกับคนงานว่าเมื่อสิ้นในเหมืองเนี่ยก็ไม่มีคนคุมเหมือง คุณหนูก็เป็นผู้หญิงไม่มีกำลัง อีกอย่างหนึ่งก็ไม่เคยทำเหมืองมาก่อนจะบริหารเหมืองให้รอดได้ยังไง
นี่มันเป็นการก่อกบฏกันนี่ลุงกง
แต่เพื่อความปลอดภัยของคุณกับคุณหนูอ่ะผมว่าคุณอย่าเพิ่งกลับเหมืองตอนนี้เลย เพราะไอ้นายพยองเนี่ย มันกำลังคลั่งคุณหนูมากๆซะด้วย
ไม่ได้หรอกลุงกรง ผมจะปล่อยให้เรื่องมันเลยเถิดไปอย่างนี้ไม่ได้ นี่มันเกี่ยวกับศักดิ์ศรีของคุณทวินวิกาด้วย ผมกับนายพยอง ต้องคิดบัญชีแค้นกัน
ที่เลย นายพยองจะไม่มีสิทธิ์ถ้าคุณทวินวิกายังอยู่ ขอบคุณมากนะครับที่คุณแวะมาบอกผม ผมเองเนี่ยนึกอยู่แล้วเชียวว่าไอ้ที่ดินผืนนี้มันจะต้องมีสายแร่อยู่แน่นอน ไม่งั้นนายพยองไม่ต้องการมากขนาดนั้นหรอก ที่แท้มันก็เป็นของคุณนี่เอง
ครับมันเป็นของผม หัวหน้าคนงานเพิ่งมาบอกผมว่าย้ายผมไปสู้กับพยอง เพราะไอ้พยองเนี่ยมันทำงานเหมืองอยู่นานมาก ฉะนั้นคนงานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวกของมันทั้งนั้น
อืมไม่ได้ไม่ได้ คุณทำแบบนั้นไม่ได้นะเพราะว่าเท่ากับว่าคุณยอมแพ้คนชั่วสิ ถ้าเขามีกำลังขึ้นมาใหม่เขาก็ต้องมารังแกคุณอีก นี่ เอาแบบนี้นะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ย คุณปรึกษาผมได้ทันทีเลย
ขอบคุณมากครับผู้กอง คุณทำให้เรารู้สึกอบอุ่น มีความรู้สึกว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยว ขอบคุณมากจริงๆครับ
ไม่เป็นไรครับ
กูจะทำเหมืองกูเอง โดยที่ไม่ขึ้นกับใคร กูจะไม่ยอมเป็นมือเป็นตีนให้คนอื่นอีกต่อไป
เฮ้ย พวกเองอ่ะ คิดดูให้ดีนะเว้ย ตอนนี้ในเหมืองอ่ะ เป็นอัมพาต ส่วนคุณหนูทวินวิกานะ ก็เข้าไปเฝ้าในเหมืองอยู่ในเมือง ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ พวกเองอ่ะ อาจจะอดไม่มีเงินกันนะเว้ย
คุณจะทำอย่างนั้นได้ยังไง ในเมื่อคุณหนูเธอยังอยู่และเธอก็มีสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ถ้าใครไม่อยากอยู่กับกูนะ ก็เก็บของ แล้วก็ไสหัวไปได้เลย กูก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าความซื่อสัตย์เนี่ยนะมันจะทำให้พวกมึงอิ่มท้องได้ไหม กูเหนื่อย กูลงทุนลงแรงมา กับไอ้เหมืองบ้าๆเนี่ย แล้วกูได้อะไรบ้าง เงินเหรอ น้ำใจใช่ไหม โขกสับกูเหมือนกับหมูกับหมา
แล้วนายหยองจะเอายังไง ในเมื่อคุณทวินวิกาเธอยังอยู่อ่ะ
ในเมื่อกูไม่ได้เป็นลูกเขยในเหมือง กูก็จะต้องได้ กรรมสิทธิ์ หุ้นส่วนใหญ่ของที่นี่ ในเหมืองเป็นอัมพาต คนที่มันเป็นอัมพาตเนี่ย มันก็เหมือนกับคนที่กำลังตายแล้ว